อันนี้เป็นบ้านของแพลวที่มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็เรามาทำเป็นเอ่อ Airbnb หรือว่าปล่อยเช่ารายวันนั่นเองนะคะอันนี้เราก็จะขอใบอนุญาตเป็นที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมนะนี่ก็จะเป็นโซนว่างๆซึ่งตรงนี้เดี๋ยวแพลวจะเปิดให้คนมาเช่าทำเอ่อทำทำกาแฟเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นระบบเอ่อ door lock ที่เราแบบสามารถให้ลูกค้ามากด มากด password แล้วก็เปิดเข้าไปได้เลยสำหรับ self self check-in เนาะเพราะว่าที่นี่เราจะทำแบบเป็น self check-in ละไม่มี front แต่จะมีแม่บ้านอยู่ประจำ ลูกค้าเข้ามาปุ๊บ ตรงเนี้ยก็จะเป็นที่เอากุญแจเนาะซึ่งปกติแล้วเวลาลูกค้าเข้ามาได้ปุ๊บเราก็จะบอกลูกค้าว่าเออ คีย์การ์ดอยู่อยู่ห้องไหนนะถ้าบอกรหัสแล้วเขาก็สามารถเลื่อนเปิดเอาได้เลย นี่ ซึ่งไอตัวอันเนี้ยค่ะ มันเดี๋ยวนี้มันก็จะมีระบบพิเศษคือเขาเรียกว่าตัว gateway เนาะตัวนี้ก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้เราก็สามารถเปิด เปิดได้ในกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถเปิดได้เอง อันนี้ก็เข้ามาเป็นโซนล็อบบี้หรือว่าโซนให้ลูกค้านั่งเป็น common area เนาะแล้วก็ตรงนี้ จริงๆมันก็ทำได้อีกห้องนึงแต่ว่าแพลจะปล่อยเช่าเป็น คาเฟ่หรือร้านอาหารเดี๋ยวให้ดูว่า จะมีคนมาเช่าไหมถ้าไม่มีก็ อาจจะทำเป็นห้องนอนของ ข้างล่าง นี่ ใหญ่มาก โอเค แล้วก็ นี่ก็จะเป็นทางเดินขึ้น นี่เป็นห้องน้ำข้างล่าง นี่เป็นบ้านที่พาอยู่ตอนเด็ก โอเค ซึ่งเดินเข้ามาในเนี้ยก็จะเป็นโซนที่เอ่อทานลูกค้ามาทานอาหารได้แล้วก็เราจะทำเป็นเหมือนรักโลกด้วยก็คือมีอาหาร มีน้ำแบบเติม ก็อันนี้ก็จะเป็นโซน เป็นที่ให้นอนของแม่บ้านหรือของเราเวลามาถ้าวันไหนมานอนมาเช็คความเรียบร้อยจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าในอนาคตเรา ไม่ได้ใช้ให้แม่บ้านนอนแล้วก็นอนเองได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวไว้ทำ เบรคฟาสต์ก็ได้ นี่เป็นเครื่องเครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้า นี่เครื่องอบอันใหญ่เลยสิบเจ็ดโลแล้วก็อันนี้เป็น ตู้เย็นปกติธรรมดา โอเคเราจะพาทุกคนเดินขึ้นข้างบน นี่ก็จะเป็นชั้นสอง ห้องแรกอยู่ทางนี้ นี่ ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ด แล้วก็เสียบคีย์การ์ดตรงนี้เนาะ มันก็จะเป็น energy control นี่นั่นตึ้มตึ้มตึ้มโอเคนะคะ เป็นห้องน้ำ ห้องนี้ก็จะมีโต๊ะทำงานด้วย ตรงนี้ก็สามารถเปิดหน้าต่างได้เนาะ นี่น่ารักไหม ตัว ตัวทำความสะอาด โอเค เสร็จแล้วปุ๊บนี่ห้องหนึ่งนะ ก็จะเป็นห้องสอง ห้องสองก็จะมีโต๊ะทำความสะอาดอยู่ตรงนู้น แล้วก็ทีวีเป็นสมาร์ททีวีปกติ อันนี้ก็จะเป็นห้องสต็อกของแม่บ้าน เราควรจะมีอันนี้ให้แม่บ้านด้วย เพราะว่าแม่บ้านจะไม่ต้องเดินเข้าเดินออก ในเซตเนี้ยมันก็จะมีครบเลย แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่ทำโรงแรมเราต้องมีก็คือการคิดแบบเหมือน customer design ก็คือเราต้องดูว่าลูกค้าใช้ปลั๊กตรงไหน เวลาเราไปโรงแรมเนี่ยเรารู้สึกยังไงว่าเฮ้ยปลั๊กอยู่มีแค่ไม่กี่ที่เองเนาะซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องดีไซน์ให้ลูกค้าใช้งานง่าย มีปลั๊กมีสิ่งที่เขาจะต้องใช้งานได้เลย เข้ามาใช้แล้วก็อยู่ได้สบายตรงกับความต้องการหรือตรงกับการใช้งานของเขาเนาะหน้าจอมันมัวนิดนึงแป๊บนึงนะอ่ะประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้ก็มัวนิดนึงนะไม่เป็นไร นี่นะคะ ตัวอย่างก็คืออย่างเช่น อันนี้คือตรงเตียงนอนเราก็จะมีการเอ่อเสียบมีการทำไอ้ตัวปลั๊กนี้ไว้ แล้วก็อันนี้คือพระจะติดไว้หลายที่มากเลย เพราะว่าหลายๆคนชอบสูบบุหรี่เนาะแล้วการสูบบุหรี่ในห้องอ่ะมันหนึ่งอันตรายด้วย เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เราเป็นไม้เนาะปะพื้นปาเก้เราก็เป็นไม้ แล้วก็ทำมามันทำให้กลิ่นติดห้องนานมากๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีป้ายติดห้ามสูบบุหรี่ค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือลูกค้าบางคนไม่ชอบสูบบุหรี่เนาะบางทีเนี่ยเราติดป้ายขนาดเนี้ยใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะเขาก็ยังสูบกันอยู่ดีค่ะ ไม่เป็นไรอ่าเพราะฉะนั้นชั้นสองนะคะเราก็จะได้ทำได้ทั้งหมดประมาณห้าห้อง ชั้นหนึ่งไม่ไม่มีห้องนะคะ ก็เดี๋ยวพามาดูชั้นสามชั้นสามก็จะเป็นห้องมีอ่าห้องหกเจ็ดแปดเนาะมีสามอันนี้เป็นเตียงนอน king size เลย king size แล้วก็อันนี้เป็น สามจุดห้า ฟุต นอนได้สามคนเหมาะสำหรับ family เนาะแล้วก็นี่ภูมิใจนำเสนอเล็กๆ น่ารักนี่ <laughs> ทำกันเองมันก็จะฐานเป็นแบบนี้นิดนึงเนาะซึ่งนี่ก็เหมาะอะมากงมากินคงกินข้าวเนาะถึงวิวมันจะไม่ได้สวยมากแต่มันก็โอเค ฝั่งนู้นเขากำลังทำบ้านกันอยู่ แล้วก็ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเรียบร้อย มีกาน้ำ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำเนาะ น้ำก็ง่ายๆ ทีนี้ห้องหก เราจะไปห้องเจ็ดกับห้องแปดกัน อันนี้ห้องเจ็ด อ่า อันนี้ห้องเจ็ดค่ะ เจ็ดก็เพราะว่าค่อนข้าง cozy นะ มันเคยเป็นห้องนอนแพรวมาก่อน อืม ตรงนี้ก็จะมี balcony เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังหัวนิดนึง ต้องแปะว่าระวัง ต้องคิดถึงลูกค้า ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปห้อง นี้กันเลย อันนี้ห้องแปดแล้วค่ะ นี่ เออ ก็เหมือนเดิมเนาะ มีบาลคอนี่ให้ลูกค้า ทำงานได้ตรงเนี้ย จริงๆมันก็สามารถ use มาให้เขานั่งทำงานได้ สมมติว่า เราลากมาปุ๊บ นี่เนาะ เขาก็จะสามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้เหมือนกัน ตึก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  เราก็จะสามารถ maximize พื้นที่ได้มากที่สุดเนาะนี่โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องที่แปดเนาะ ซึ่ง เอ่อ เป็นห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้แล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านแค่ คูหาที่เป็นทาวน์เฮาส์เนาะ แค่คูหาเดียว แล้วก็มี สาม ชั้น เราสามารถทำได้ทั้งหมดประมาณ แปด ห้อง จริงๆแล้วถ้าเราทำห้องข้างล่างเนี่ย มันก็น่าจะเพิ่มได้เพิ่มอีกประมาณ สาม ห้อง แต่แค่ว่า แปด ห้องนี้ก็โอเคแล้ว แล้วข้างล่างปล่อยเช่าเป็นคาเฟ่เนาะ อันนี้ก็คือทำได้ตามกฎหมายเลย กฎหมายที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมก็คือทำได้ประมาณ แปด ห้องเนาะ ไม่รวมห้องเจ้าของ ซึ่งถ้าเราอยู่ที่นี่ด้วยเราก็สามารถทำเป็นห้องนอนตัวเองได้ด้วย อันนี้คือแพรมาให้ดูบ้านคร่าวๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดทำการเร็วๆนี้แหละ ถ้าใครสนใจมาดู business ก็ลองมานอนได้ค่ะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจอยากจะทำ Airbnb หรือที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาหาแพรวได้เลย แพรวมีให้คำปรึกษาเนาะในเรื่องการทำ แล้วก็มีการรับทำใบอนุญาตให้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย